สำหรับในคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวเข้าสู่แดนลบไป 0.04% S&P 500 บวก 0.03% แล้วก็ NASDAQ บวก 0.20% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนลบเล็กน้อยนะครับในวันอังคารโดยดาวโจนส์นั้นอ่อนแรงลงหลังจากทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในระหว่างวันขณะที่นักลงทุนนั้นจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันนี้โดยคาดว่าเฟดนั้นจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีครึ่งครับทุกท่าน ในระหว่างวันนั้นดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่ายอดค้าปลีกในเดือนสิงหาคมนั้นปรับตัวขึ้น 0.1% เมื่อเทียบแบบรายเดือนสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าจะลดลง 0.2% หลังจากที่เคยพุ่งขึ้น 1.1% ในเดือนกรกฎาคมซึ่งตัวเลขดังกล่าวนั้นก็เป็นการบ่งชี้เลยนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นยังอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่งตลอดในช่วงไตรมาสที่ 3 ปีนี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณรัสเซล ไพรหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จากบริษัท Ameriprise Financial Services ในรัฐมิชิแกนก็ได้ออกมาแสดงความเห็นว่าตลาดนั้นได้ตั้งความหวังเอาไว้มากก่อนที่จะมีการรายงานตัวเลขยอดค้าปลีกและสิ่งที่ได้เห็นจากข้อมูลดังกล่าวก็คือสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจโดยทั่วไปของสหรัฐว่ามีการเติบโตแต่ก็เป็นการเติบโตที่ค่อนข้างช้านะครับ คุณไพรซ์กล่าวต่อ นักลงทุนนั้นจับตาผลการประชุมของเฟดในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดโดยขณะของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอาจจะก่อให้เกิดความกังวลเรื่องเงินเฟ้อหรือทำให้เกิดความกังวลเพิ่มขึ้นว่าเฟดจะดำเนินการช้าเกินไปในระดับที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นสามารถรอดพ้นจากภาวะถดถอยได้หรือไม่ซึ่งความกังวลเหล่านี้ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์อ่อนแรงลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับทุกท่าน ทีนี้เรามาดูนะครับข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากทาง Fed Watch 2 CME Group กันนะครับนักลงทุนว่าเป็นอย่างไรบ้างข้อมูลล่าสุดนั้นยังคงบ่งชี้กับเราเลยนะครับว่าในช่วงเวลาตีหนึ่งที่จะถึงนี้นะครับซึ่งตรงกับเช้าตรู่วันพฤหัสบดีพอดีความน่าจะเป็นในการลดดอกเบี้ย 0.5% นั้นยังคงมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับเขาบอกว่าความเป็นไปได้นั้นยังตกอยู่ที่ 65% เลยขณะที่การลดดอกเบี้ย 0.25% โอกาสมันก็มีนะคุณนะแต่ว่ามันก็น้อยลงแหละเหลืออยู่ 35% เท่านั้นเองครับนักลงทุนครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ Fed Watch 2 คาดการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ตลาดผันผวนนะครับเพราะว่าเหล่าบรรดาสถาบันการเงินวานิชธนกิจรายใหญ่เขายังไม่ได้มองถึง 0.5% นะ คือคุณกำลังจะบอกว่าตลาดเสียงแตกเหรอครับถูกต้องครับนักลงทุนตอนนี้ตลาดกำลังเสียงแตกอย่างมากว่า 0.5 ดีไหมหรือว่า 0.25 ดีสำนักข่าวหลายๆสำนักเองก็คาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงเพียงแค่ 0.25% เท่านั้น แล้วอย่างนี้นี่มันจะมีผลยังไงต่อทองครับจะขึ้นหรือลงเนี่ยผมตอบได้ยังไม่ชัดเจนในตอนนี้เพราะว่าจะต้องรอดูหน้างานก่อนนะครับในระยะสั้นมันจะมีความผันผวนแต่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่กราฟเนี่ยมีความแรงมากเป็นพิเศษเพราะอะไรครับเพราะว่าตลาดไม่ได้เดินทางไปในทิศทางเดียวกันครับบ้างก็ออกซ้ายบ้างก็ออกขวาบ้างมันเป็นการสะท้อนให้เห็นครับว่าตีหนึ่งคืนนี้ เหวี่ยงแน่นอนนะครับระยะระดับความรุนแรงเนี่ยจะมีความแรงมากเป็นพิเศษกว่าปกติธรรมดาและไม่หนำซ้ำเรายังมาเจอการประชุมใหญ่ประจำไตรมาสด้วยนะครับนักลงทุนก็จะมีในส่วนของตัว Fed Economic Projection ปกติแล้วการประชุมใหญ่แบบนี้จะจัดขึ้นไตรมาสละ1ครั้งดังนั้นเราต้องจับตาดูเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันครับนักลงทุนครับถามกันต่อว่า คุณครับ แล้วถ้าสมมุติว่า ตัวเลขเนี่ยมันออกมาแค่ 0.25 จริงๆเนี่ยมันจะเป็นลบหรือเป็นบวกกับราคาทองต้องบอกว่า ตัวเลขการปรับลด 0.25% นั้นตลาดเนี่ยเล่นกันมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าตลาดเขามีการขานรับกันไปแล้วส่วนการดีดตัวของทองคำชุดล่าสุดมันเกิดจากความคาดหวังการลดดอกเบี้ย 0.5% ครับดังนั้นถ้าออกมาที่ลด 0.5% จริงๆทองคำอาจจะสามารถปรับตัวขึ้นได้ส่วนจะมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับการคอมเมนต์ของคณะกรรมการเฟดครับแต่ถ้าสมมุติว่าออกมาแค่ 0.25% ตัวนี้อาจจะกลายมาเป็นลบอ่อนๆกับราคาทองคำก็เป็นได้นะครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าตลาดผิดหวังจากการคาดการณ์ที่ว่าน่าจะลดได้เยอะกว่านี้นะแต่ทำไมคุณลดแค่ 0.25% เองตัวนี้ก็ขอให้นักลงทุนทำความเข้าใจนะครับว่าในระยะสั้นตีหนึ่งอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าทองจะบินขนาดนั้นมันอาจจะย่อบ้างก็เป็นได้เหมือนกันแต่ถ้าภาพรวมในระยะยาวผมก็ได้แจ้งอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยสำหรับหน้าบายทองคำคุณจะทุบไปถึงจุดไหนก็ตามแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีเพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มก้าวเข้าสู่วัฏจักรเทรนดอกเบี้ยฝั่งขาลงครับนักลงทุนครับอันนี้แจ้งก่อนนะครับต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับนักลงทุนครับเริ่มมีการย่อตัวลงมานะหลังจากในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาขึ้นไปทำไฮใหม่เกือบๆจะ72 US ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกในวันอังคารโดยได้รับปัจจัยหนุนจากความคาดหวังที่ว่าอุปสงค์น้ำมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหากธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นอกจากนี้นะครับราคาน้ำมันนั้นยังปรับตัวขึ้นหลังมีรายงานเกี่ยวกับผลกระทบของพายุเฮอริเคนฟรานซีนนะครับแล้วก็สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางครับทุกท่าน นักวิเคราะห์จากบริษัท Aegis Hedging ได้กล่าวว่าสถานการณ์ตึงเครียดรอบใหม่ในตะวันออกกลางนั้นยังเป็นปัจจัยหนุนราคาน้ำมันโดยล่าสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ประกาศว่าจะล้างแค้นอิสราเอลหลังเกิดเหตุการณ์เพเจอร์ระเบิดทั่วเลบานอนครับโดยเพเจอร์นะครับถ้าเกิดว่าใครจำได้สมัยก่อนเนี่ยนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสื่อสาร แล้วก็ทางประเทศเลบานอนเนี่ยเขาก็ยังใช้เพจเจอร์อยู่นะครับ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดนะครับนักลงทุนครับทั่วทั้งเลบานอนเลยนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 ราย และก็บาดเจ็บเกือบ 3,000 รายครับซึ่งรวมไปถึงนักรบของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์และก็ทูตอิหร่านประจำกรุงเบรุต ขณะที่อิสราเอลนั้นปฏิเสธนะครับที่จะแสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ระเบิดดังกล่าว กล่าวว่าผมไม่รู้เลยนะเหตุการณ์ระเบิดของเพจเจอร์หรืออุปกรณ์สื่อสารตรงนี้จะเกี่ยวอะไรกับผมครับอันนี้ผมเสริมให้ นอกจากนี้นะครับตลาดน้ำมันก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่นักลงทุนมีความหวังว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงเวลา 01:00 นคืนนี้นะครับทั้งนี้การปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็จะสามารถช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจและก็ความต้องการการใช้น้ำมันอีกทั้งจะทำให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงซึ่งก็จะช่วยให้สัญญาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงราคาน้ำมันดิบและราคาทองคำนั้นปรับตัวสูงขึ้นครับทุกท่านนี่เป็นข่าวที่สำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานเข้ามานะครับส่วนราคาทองคำของเราปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปก่อนที่จะมีการ rebound ครับโดยสำนักข่าว InfoQuest บอกว่าถูกกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์และก็ยิวพันธบัตรอายุ 10 ปีครับทุกท่านนี่คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดนะครับนักทุนขอบพระคุณครับ
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน Wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน 5 นาที เดี๋ยวนักทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ 5 นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไป 1 ครั้ง หลังจากนั้นครับนักทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุน100โบนัส 100 นักทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้ว 100 โบนัสที่เหลือ 100 ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักทุนครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว Standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก 7 เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน 7 เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรด1หลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ 3 เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า KRUPAO คูเปา123 แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับ จบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักทุนครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้rebate เงินคืนวันละประมาณ 80 เหรียญ100 เหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม